ญาติโยมลงไหนวันนี้เป็นวันที่สามสิงหาคมสุ่กับวันสอนกรรมฐานวันที่สามพอดีถ้าเสียงวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะจบสามสิบวัหรือเปล่าขึ้นถามันแข็งสำหรับวันนี้ก็จะจะแนะนโบันดาญาติโยมพุทธบริษัทในกรรมฐานด้านเบา สองคราวที่ลรามาเป็นเรื่องของสักสูตรโส,สดาบันแต่ว่าวันนี้เอากันแบบง่ายๆแบบกันโบายภูมิโดยเฉพาะอย่างนี้วิธีปฏิบัติการนบายกันโบายภูมิมีหลายแบบแมีหลายตัวอย่างถ้าว่าเอาหลายเรื่องมาคุยกันทุกท่านก็จะฟัง,จจงยากจำจำยาก ก็ขอนำเรื่องเก่ามาพูดคือเรื่องสร้างสุปฏิทิตาเทพบุตร <c oughs> ทั้งนี้เพราะว่าห่วงญาติโยมทั้งหลายที่มาใหม่ใหม่ก็ดีเก่าก็ดีไปแน่นักนะฮ <c oughs> บางคนนั่งหลับบางคนง่วงบาคนที่มาใหม่ก็ตามคนมาเก่าก็ตามทุกคนก็มีบาป ในเมื่อเรามีบาปเขาบอกเราแล้วว่าคนที่มีบาปต้องไปนรกเรียคนที่มีบุญไปสวรรค์แล้วว่าคนที่ไปไปสวรรค์แล้วทั้ง,งต้องได้ไปเทวดาดังฟ้าพรมทั้งหมดเวลานี้ที่ไม่มีบาปไม่มียังมีบาปติดตัวอยู่ทุกท่านแล้วไปได้ยังไง ก็ต้องหาวิธีไปทั้งๆที่เรามีบาปวิธีที่ไปก็ต้องดูตัวอย่างถ้าจะว่าอธิบายให้ฟังเฉยจะยาวเ,เกินไปยากยมจะทำคาญให้ดูตัวอย่างบุคคลมีท่านท่านหนึ่งสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเทศน์บนสวรรค์แทนดาวเรืองสระเทวโลก เลีลานั้นเทวดานางฟ้าพรมทั้งหมดที่ทราบข่าวว่าสุดเดชะสัมมาสัมพุทธเจ้าขร้ไปเทศต่างคนต่างก็มาฟังเทศเพื่อต่อบุญบรารมีในช่วงนั้นก็มีท่านเทวดาท่านหนึ่งเป็นเทวดานักเบตาเมื่อฟังเทศจะองค์สุดจพระสัมมาสัมพุธทธเจ้าทุกคู่หนึ่งก็เข้า,ขาใจ ก็เหาะไปในอากาศอา <c oughs> ก,กาศว่าพอเอ้ยไปเอ้ยเจย้าของมันใครยังไม่ทราบขาพระเจ้าประเทศบ้างเวลานี้พระพุทธเจ้าประเทศที่บรรดุกมลศิราอาจให้ทุกคนไปฟังเทศต่อบุญบาร,รมีเทวดาทุกองค์ไาทราบก็ไปก็วิมัมนหลังหนึห่งแล้วพระเจ้าของทำเฉย เมื่อเข้าไปใกล้วิมานก็เห็นท่านเห็นว่าถ้าการประจารีดว่าที่มันหลังนี้มีความเศร้ามองหนึ่งอาการที่สองเจ้าของเรื่องทิพย์เศร้ามองก็ทราบว่าเทวดาเจ้าของวิมานนี้จะต้องตายกันเจ็บปันความริงเทวดาเจ้าของมันมนีนามสุปฏิจิตาที่ประมุขท่านสุปฏิจิตาที่บุรคนนี้ ไม่เคยสร้างความดีในสมัยที่เป็นมนุษย์ในขณะนี้เป็นมนุษย์สินห้าทุกประการขาดหมดธรรมะที่ดีที่อง,งค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนขาดหมดไม่มีอะไรเหลือไม่เคยปฏิบัติแต่ว่าพอจะตายใกล้จะตายนึ่คืออง,งค์สมเด็จพระสรงตัววัติสภาคือพระพุทธเจ้านิดเดียว เธอก็ไปเกิดบนสวัรค์เจ้าดวเทวโลกถ้ากา,ารปรจจายอยอย่างนั้นก็ทราบว่าเทวดาวนี้จะต้องตายอีนเจ็ดวันที่ประกาศว่าข้อคุณใครเป็นเจ้าของวิมานอีกเจ็ดวันท่านจะต้องตายแล้วทําไมไม่ต่อ,ตอบุญบารมีอีลานี้อง,งทรงพระจินสีคือพระพุทธเจ้ามาเทศตัวที่มาดูกบุชิรายอจทำไมจะไม่ไปฟังเทศ ท่านสมุทติทิตาเทพบุตรได้ฟังก็มองหนูตัวเหิ้งเครื่องทิพย์เศรมน์อมองตามตำดาทางนางฟ้าเทวดาททางไหนเครื่อ,องทิพย์จะไม่เศรมองจะผ่องใสเสมอไม่ต้องซักอะไรต้องยอมถ้าเครื่องทิพย์เศรมน์อมองแสดงว่าวต้องจุดติคือตายถ้าการในสองมองเงื่อนหลจะรักแร้ ตามธรรมดาเทวดานางฟ้าไม่มีือเงืนหลายรักแรกจะต้องตายเหมือนกันในเมื่อจะต้องตายอาศัยใจที่เป็นทิพย์ก็อยากจะทราบว่าถ้าเราตายจากความเป็นเทวดาเขาพูดเขาเขาพูดธรรมดานะตามธรรมดาเทวดาตายในเรื่องจุตติเขาขอพูดแบบธรรมดาธรรมดาเบบเข้าใจง่ายๆ อาตายจากงเ็นเดวดาแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ทราบว่าเพราะอาศัยในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นคนไร้ศีลไร้ธรรมไม่มีศีลด้วยไม่มีธรรมด้วยไม่เคารพความดีทุกอย่างแต่ถ้าว่าก่อนจะตายน้กถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทุกเวทนาน,านาักเพียงแค่นิดเดียวก็มาสวรรค์ได้ ต่เมื่อถ้าตายจากเหอจากความเจราิญบ,บาปเก่าก็จะทวงคืนอันดับแรกจะลงอาวจีมหมามน,น,นรกกอดหลังจากได้ก็ลาสสนกบริวารสี่ขุมจะได้ก็มานารกทุกขุมด้วยนรกมีกี่ขุมไปหมดเปรตมีกี่ประเภทไปเป็นหมดอสุรกายเทไรสนักสัตว์ในฉันเทไรไปหมดถ้าทำบาปครบถ้วน นอกจากนั้นก็จะไม่สัตว์เป็นสัตว์พิเศษที่เป็นแรงห้าร้อยชาติเป็นกายห้าร้อยชาติเป็นสุนัขบ้าห้าร้อยชาติคนนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นคนเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติเพราะศษกรรมที่เขาทำบุญกันเห็นแล้วแก้งทำเป็นไม่เห็นเป็นคนหูดโดห้าร้อยชาติ ถ้าเสร็จกรรมที่เสร็ฟังแล้วดีแลว้วเขาทำบุญก,กันก็คุยมากกันเขาฟังเทศกันนี่แล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยนินเป็นคนง้อยห้าร้อยชาติว่าค่าสตา,าชีวิตมารู้สึกตัวแบบนี้ก็ตกใจพอ,อากา่านรจารยงท่านอาการยอาจารยาจารีฉันท้าตายจากความเป็นเทวดาจ,จะนบากอย่างนี้ ขอทา่ทานกันช่วยเถอะท่านอาจารจารีก็บอกว่าเขาไปเจ้าเขไปเทวดาท่านไปเทวดาเขาไปเทวดาเท่าเทยมกันฉ ah ันช่วยนายไม่ได้คนที่ช่วยได้มีคนเดียวคือพระอินทร์นายของเราก็พาไปหาพระอินทร์ในเมื่อไปถึงพระอินทร์่ระนก็บอกว่าฉันก็แค่เป็นนายเทวดาจริงแต่ว่าไปแค่ไปแค่เทวดาเหมือนกัน ก็มีองค์หนึ่งที่ช่วยได้ถ้าองค์นี้ช่วยไม่ได้ก็หมดกันนั่นคือพระพุทธเจ้าพระอินทร์ก็พาเทวดาเท่าสองไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็โอกาสพระได้ทรงทราบพระเจ้ามาเป็นลูกความวิจารณาว่าถ้าต่าคตเทศอวิธรรมอยู่เทวดาองค์นี้จะโคดจบไปผูกไหมก็ทรงทราบว่าไม่พ้นไม่ไม่ที่ถูกใจ ถ้าเป็นประเทศอุณหิยใจจะสูตรจะเป็นที่ถูกใจพระเทวดาองนี้จึงหยุดเจ้าเทอภิธรรมโชคราวให้อุณหิยตุลใจจะสูตรพอจ,จบเทวดาพระปิจตาก็เป็นพระโสดาบันคนนอันไปผูกก็วงความว่าเอาเรื่องสัน้นๆมาพูดหนึ่งเรื่องถ้ามันไม่พอดีวเวลาก็พูดสองเรื่อง แค่เสียงนี่จะไปไหวไปไหวไม่ทราบในเรื่องนี้ก็จับประเด็นได้ว่าสุปฏิทิ萨ทิบุตรในกายก่อนนี้เธอไม่เคยรักษาแม้แต่สินห้าสิ้นหนึ่งก็ไม่มีธรรมะก็ไม่ปฏิบัติตยงองเคารพทานก็ไม่เคยให้ไม่เคยตั้งใจรักษาความดีฆ่าสัตว์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย ถ้าสัตว์ก็เอาลักทรัพยก์ก็เอาก็คิดพฤติกรรมก็เอาหมดสาวบ้านก็เอามึ่งสดาเมรไรก็เอาทุกอย่างที่เขาเรียกว่าความชั่วทำควบชั่วทุกอย่างแต่ทําไม,มจะไปเป็นเทวดาได้ตอนนี้เป็นการเจลีนใจแย่โยมนะเขาต้องเรายว่าขณะที่เขาแก่ลงไป ขาป่วยใข้ไม่สบายใกล้จะตายมีทุกข์เวทนามากก็มีพัญญามีมุทิดามีข้าทาหญิงชายนั่งล้อมอยู่เขาก็คิดในใจว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ห่วงเราทั้งหมดเขาสงสารเราทั้งหมดแต่ว่าไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาทุกข์เวทนาไปได้เราต้องทนทุกข์เวทนาแต่ผู้เดียว เวลานันไม่เป็นสมัยพระพุทธเจ้าทรรนามพระพุทธเจเขาก็ถึงกพิมพระพุทธเจ้าบอกตามธรรมดาพระพุทธเจ้าจะเมตตาไม่ได้ว่าใครจึงตั้งใจคิดว่าเวลานีบุตรดาวสามบัญญาข้าทาจินชายชาพสมบัติทหลายสิ่าหาวจึงเกิดจะเป็นมหาเศรษฐี ไม่สามารถจะเปุกเรื่องทุกข์โวยนาเราได้เลเขาตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมเกคือพระพุทธเจ้าขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วยปลุกให้หายให้หมดทุกข์วให้หายป่วยให้ขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้าองนี้เขาขาดใจตายอาใัยน้ที่ต้องถึงพระพุทธเจ้าเดียวเดียว ิดเดียวแล้วตายก็ไปเทวดาบริสวทธิ์ขั้นดาวเดืองสติวโลกนมีมามนทองคำไม่ได้อยู่เป็นดาวฟ้าหนึ่งพันบริวารอาศัยที่เป็นคนมีความประมาทเมื่อไปเทวดาวก็ไปเทวดาวประมาทไปสร้างความมีต่อในเรื่องของท่านนะท่านี้มาเรื่องของเราบรรดาญ,ญาติโยมวุฒิบริษัททุกคนต่างคนต่างรู้ว่าทุกคนมีบาป ก็ใครว่าไม่มีฝันมีไหมนีเออนี่นีมีบาปหรือมีเหาเห็นบาปนะบาปปีด้วยกันทุกคนมาขอยืนยันไม่บาปใหญ่ก็บาปเล็กฆ่ายุงก็บาปฆ่าปดก็บาปฆ่าเลนไรก็บาปฆ่าปลาก็บาปฆ่าหมูก็บาปฆ่าเป็ดฆ่าไก่ก็บาป แล้วก็ฆ่าแช้งข้ามากก็าบาปกาโกหกก็าบาปที่ข้อนี้น่าคิดนะเห็นไหมโมสาวาทาวีระมณีเห็นไหมก็เป็นว่าบาปก็ต้องมีด้วยกันทุกคนแต่ถ้าหากเราตั้งใจไปนิพานถ้ามันไปนิิพานได้จริงๆก็เป็นไม่ใช่ของแปลกในความ ที่เราก็ต้องป้องก,กันแล้วก่อนถ้าบังเอิญคนใหม่จิตใจยังไม่ไหม่หองน,นิพพานก็ต้องบังคับจิตใจของเราให้กันบาปไว้ถึงแม้เราจะตายแล้วก็ไม่ยอมลงนรกเพราะนั่นเลยมีบาปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพวกเราทั้งหมดคือญาติโยมทั้งหมดที่นั่งอยู่นี่ ต่างคนต่างมีความดีมากกว่าสุปฏิจิตาเทพบุตรมากเพราะสุปฏิจิตาเทพบุตรไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษา,าศีลไม่เคยฟังเทศไม่เคยเจริญภาวนาทายาิโยมทั้งหมดที่มาน,นั่งที่นี่เคยให้ทานเคยรักษาศีลเคยฟังเทศเคยเจริญภาวนา โดยเฉพาะใหญ่สังฆทานบุญใหญ่ทํากันแล้วสังฆทานในอย่างน้อยก็เป็นเกิดปเปทวดาชั้นที่ห้าเทวดาัางฟ้าชั้นที่หนะ้านะเทวดาก็ได้ั้งฟ้าก็ได้เป็นมุญใหญ่แต่ว่าสุปฏิสิตะไม่เคยทำนี่หนึ่งเขาแพ้เราการที่สองถ้าเรานึกว่าเรามีความดีแต่ประมาท ไม่ป้องกันกำลังใจไว้เพื่อให้ส่งไว้เชงความดีตายเผลอนิดเดียวลงมรกได้เป็นกันตัวอย่างพระนางมณิกาไม่ได้สร้างความชั่วแต่นึกว่าชั่วเข้าใจว่าชั่วแต่ความจริงไม่ได้ชั่วตอนดึกลูกจะไปปัสสาวะเท้าฝาไว้เตะไปกระทบเท้าส,สามีเข้า ก็ร้องไห้เสียใจชื่อทำความทั่วทั้งๆท,ที่ไม่ใช่ความชั่วภาษามีก็ปลอบแล้วว่าให้อภัยไม่มีโทษแต่ว่าเวลาจะตายใจไปเกาะจุดนั้นจุดเดียวคิดว่าเป็นความชั่วเมื่อตายจากความเป็นคนแต่งตัวเป็นนางฟ้าเต็มยศแต้วา,า,าเท้าฝาลูกงไปเยรนในมันนรกแต่ไฟนรกแค่ตาตุ่มแค่เจ็ดเท่าเจ็ดวันมนุษย์ใช่หไหม เรื่องทางใจนี่ต้องระวังมากในเมื่อเราระวังทางใจก็ระวังทุกอย่างทั้งทั้งที่มีบาปเราก็ต้องหนีนรกด้วยทางใจเหมือนกันนั่นคือน,นึกถึงพระพุทธเจ้าวไว้พุทโธอปัปปามนูคุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ฉันหลอกสุปฏิจิตาเทพุตร เขาเนิกถึงพระพุทธเจ้าประเดียวเดียวแต่ว่ามันตายทั้งทั้งที่ทกำลังเนิกถึงพระพุทธเจ้าอยู่นะเขายัางพ้นจากนรกได้ไปสวรรค์เท่าหลักพวกเราเอางี้ก็แล้วกันตอนก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าดูฮรจลุกวกเรากันนะถ้าใครไม่ได้มโนนิธิถ้าได้มโนนิธิก็ไม่ต้องห่วงไปสิผ่านเลย ไปไประเดี๋ยวหนึ่งกลับก็ได้ไปข้าวมันนั้นก็ได้จะลืมตอนใช้จะลืมลงมานะจะขายงานจะไปะชาติที่หาก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกแล้ว,ว่าทโธถ้าภาวนาได้จนหลับจะดีมากถ้าเอ่ภาวนาไม่ถึงหลับบันงลงกายก็เลิกเสียไม่เป็นไร ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าของเราพุโทโธนี่อย่างน้อยนะถ้าจะให้ดีก็เอาอย่างนี้พอก่อนจะหลับก็นึกถึงความดีที่เราเคยทำข้อหนึ่งทานการให้เราทำไปแล้วทานให้กับสัตวร์เราก็เคยให้ให้กับคนเราก็เคยให้ถวายก็เคยถวายสังกทานก็เคยถวายวิาายวหรารอะไรก็เคยทำ เราทําแล้วทุกอย่างเในเรื่องของทานทานนางสัก,กโสทานนางพระเจ้าทรงยืนยันว่าทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่เป็นความดีที่เราทำอาก็รที่สองศีลเราเคยรักษาศีลก็เป็นปัจจัยเกิดบนสวรรค์ก็ได้ไปนิภัาก็ได้อากาที่สามเทศเราเคยฟัง เรามีความเคารพในพระธาารรมขก้นที่สี่ภาวนาเราเคยปฏิบัติทุกอย่างความนีเราทำแล้วแต่ทั้งหมดนี้อยู่ในความดีพระองค์ทรานก็ปฏิบัแวหรือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้สอนเราถ้าสงจําจาพระพุทธเจ้ามาสอนให้เราฟังเราขอที่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งภาวนาโอหุโธ,ธ ถ้าก็ภาวนาพุทโธรักษาสำคัญก็ได้แล้วก็หลับไปตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็นึกถึงยางนี้สักครั้งหนึ่งเพียงแค่นี้ธรรมดาย,ยาเดียพุทธริษัท์ถ้าทำทุกวันอารมณ์จะชินถ้าเกิดอาการป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมามันจะป่วยมากมันจะป่วยแล้วก็ตามนึกถึงความดีเขไว้ถ้านึกถึงอย่างอื่นไม่ไหวก็นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวก็พอ อย่างนี้ทุกคนแม้จะมีบาปมากแสนจะบาปสักเท่ไาไรก็ตามจะไม่ลงนรกอย่างน้อยที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปเทวดาหรือนางฟ้าหรือไปสวรรค์ถ้ากำลังใจกําลังใจอย่างกลางก็จะพ้มมรโลกถ้าบังเอิญจิตใจเราไม่ติดในร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายก็ดีเตพาะเวลานั้นไนะ จิตใจมันวางเฉยในร่างกายของเราวางร่างกายคนอื่นแล้ววัตถุธาตุต่างๆจิตใจนิยมพันิภัยมันจะไปนิพพาน,นทันทีนี่ไปได้นะถา้าจะเผลอนะ <c oughs> อย่าเผลอเวลาก่อนจานอนแทนจะภาวนาก็ไปภาวนาใครเข้าไว้ไอ้คนนั้นไอ้คนนี้ทั้งว่ากูมึงเสียสีกูมึงทรมาินทากูเสร็จพยาโยมมัต้องจด ลงเองก่อนที่จะหลับตัดสินใจก่อนเรื่องอื่นวางไว้ก่อนเวลาที่คอยใ,ใจเป็นบุญโชคคราวเอาบุญน,นิดเดียวได้ือว่าตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จำไมนะ่ได้โดยการที้สองนึกถึงสินที่เคยรักษาแลก้การที่สามนึกถ,ถึงการให้ การที่ส็นด้กรธรรมเทศนาคือเทศที่เคยฟังเอาแค่นึกถึงก็พอจำเนื้อเทศไม่ได้ไม่เป็นไรเนื่อว่าพระที่เทศทร่างแบบไหนเราเคยจำได้สักองค์หนึ่งก็ใช้ได้แ้าเก็นึกถึงภพาวนานที่เคยภาวนาถ้าอย่างนี้ก็เเป็นการกันนรกไม่ลงนรกนะ ถ้าตั้งใจจะปฏิพัน์คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทําแล้วที่องค์สมเด็จพระศรีพิชย์เจ้าสูตรเจ้าสูตแนะนำแต่เราต้องการจุดนั่นคือนิพพานถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไรเข้าไปใิพ่านเมื่อนั้นจะนิพพานแน่นอนอารมณ์ใาญาติโยมพุทธบริษัทตัางๆพูดตอบไปไม่ได้ถึงเวลาสิบนาทีพมดแรงพอดีเสียงไม่แห้งไม่ใช่หมดแรงตอนนี้ไปเขาต้องตั้งใจสมาทานึงสมาทานรอมฐาน